ข้างบนข้างบนยังไม่บอก ปุ้ยปุ้ย ปุ้ยปุ้ย อันนี้มันมัน อยู่ ดูดิมันเหยียบมั่วนะนี่ใช่มัน ใช่หมด เอาเริ่มลุยใช่หมดเลยไม่ใช่เขาเหยียบไปแล้วป่ะ โอเค โน่นฝั่งโน้นฝั่งโน้นเยอะ ลุยจากฝั่งโน้นก่อนมา ตอนนี้ก็เจอเลยเด้อ เห็ดเห็ดปลาโลโล นะทุกคนเจอแล้ว โอเค โอ้โห ฮะ เอาดิเอาถ่ายก่อนก็ได้ เดี๋ยวเคลียร์ไปให้ จะได้สวยๆภาพจะได้สวยๆปุ๋ยปลาอีกลูกก่อน เดี๋ยวเด้อ จะได้ออก ยังรกๆจะได้แบบ นี่เฮ้ย ฟังพี่โอ้ยนะ ฟังนี้ฟังนี้ โอ้พี่ก็แม่พี่ นี่นี่นี่ โอ้นี่ นี่ เอาแม่ เอาแม่ ได้เลยแจ่มเลย นี่นี่โซนนี้เธอพี่พี่พี่ คุณปุ๋ยกำลัง ตัวนี้ดิ มีบ่บ่มี โอเคยัง พร้อมยัง จะได้ไล่เก็บจากข้างนอกไป ดอกใหญ่อยู่นะ เอาอย่า สวย เดี๋ยววางไว้นี่ นี่สิบ่ มาครับ มาเลยมาเลย อ๋อ เก็บแล้วป่ะ
สงสัยจะไปเก็บกับคุณอ่ะเพราะไอ้ตัวนั้นมีอยู่อันเดียว
อันไหนฮะ
ไอ้เกียงอ่ะ
มันเกี่ยมบ่
เออ
ยานมันยานมันขาดบ่ ฮะคอยเก็บให้เอ้ามาเก็บใส่ถุง เดี๋ยวคอยจิ้มคอยจิ้มให้
โอ้ จน จนระแวงนะมองนี่
โอ้ยขาหักเลย
ตัวเหยียบ
หักเลย
ระวังเหยียบ
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ เดี๋ยวก็เจอ ไม่ได้มีดมาเนาะ เจอ เยอะไหมเอาไม้จิ้มเนี่ยเอา เอานี่ขั้นเอาเป็นเดี๋ยวค่อยเอาไม้จิ้ม
เออ
เดี๋ยวหาไม้จิ้มก่อน หายเหนื่อย เป็นแน่ใดเจอแบบนี้ เด็ดไหม หาย
ยาก
หายเหนื่อยบ่ แค่นี้พอเลยครับ
จริงอ่ะ ได้กองนี้ก็กลับแล้ว
ยุงเยอะ ยุงกัด โอ้ยพูด ยังเล่น แต่พูดก็มุบมับมุบมับมุบมับ ขาดหมด ขาใหญ่ ขาใหญ่ๆ อือหือ เอาแม่ โอ้ โอ้ สุดยอด
เฮีย
ขาอวบเนาะ
อวบมาก อวบมาก อืม
อือหือ เด็ด พอดีแกง ผัด
มันโผล่ออกมาจากใบไม้ หลุดเจ
แต่บานแล้วนะนี่ ไม่ทันพรุ่งนี้ไม่ได้บริกินเนี่ยบาน
นี่มันบานจนมันจะแก่แล้ว
อืมบาน
ไอ้หัวหลุดเลยตัวนี้
อืม
อ่ะดูดิ หัวตัวเนี้ยมันยังเป็นแบบนี้เลย
อืมกำลังออกก็มี มันจะออกประมาณชุดหนึ่งสองชุดนี่แหละทีเดียว จะไล่ชุดกันอยู่ประมาณนั้น
แน่นปักเลย โอ้โห
กองเดียว
ได้
เจอจุดเดียวอะ
ได้จุ้มนี้ก็โอเคแล้ว
หมู่เดียว หมู่เดียวอะ ลองฟังอีก อ๋อหลุดเลย ขาหลุดละ
มันไม่เห็น
อือฮึเจอ ขาด ขาดสะบัน โอ้ย จุ้มเดียว จุ้มเดียวรู้เรื่อง โอ้ยหนูกัด โอ้เอาไม้จิ้มหักมา อืม ถุง เอาไหม เอาไหม บานนะ บานเลย
มันบานไม่ทันนอน จนมากิน
อืม
กินก็กินจนไม่หมดนอน
นอนบอกกูไม่ไหวแล้วเยอะเกิน
เยอะ
กินบ่ไหวแล้ว อืม ดู
คุณดูสิ จนรากมันจนแตก มันได้น้ำฝนหลายหลาย โอ้ยรากมันฉีก
อืมจะดึงดีๆขาดเสียดาย
ดูมันจนแตก
อืม
ทางนู้นด้วยฮะ
อืม
หลังต้นไม้
อันนี้เจ็บเลย
ยังไม่หมดเหรอ เฮ้ยยังไม่หมดเหรอ ไอ้หยา
โอ้ยุง โอ้สู้ยุง สู้ไม่สู้ยุง ใกล้เคียง หมดแล้วบ่ เขาเรียกว่า เผื่อเจอเผื่อเจอ เผื่อเจอ เฮ้ เดี๋ยว เอา ดูกันยาวๆเลย เก็บกันแบบ มัน จุ่มเดียวมันเดี๋ยวลองหาดูอีกสักหน่อย ไม่เป็นท่าก็กลับละยุงเยอะ